ขอเสียงปรบมือให้กับสหายแจ็คนะคะ แล้วก็สิ่งที่สหายพูดไป เราก็คิดเช่นนั้นแหละใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคิดเหมือนกันช่วยกันปรบมือขอบคุณสหายแจ็คอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้แหม พอรู้ใจสหายแจ็คยกไมค์หน่อยทำเป็นกรี๊ดนะ หลายๆคนคงอยากจะมายกไมค์ให้สหายสิท่า <laughs> นะก็ไม่อยากจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ คนต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบียร์นะคะ จากเสรีปัญญาชนค่ะ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราไม่ลืมกันหรอกครับว่าที่นี่มีคนตาย เราไม่ลืมหรอกครับว่าไอ้บอดสั่งฆ่าอีหาสั่งยิง พี่น้องครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน บอกว่าประชาชนที่ตายไป มันสมควรที่จะตายแต่พ่อแม่พี่น้องครับ ชีวิตคนหนึ่งคน เอามาแลกกับเศษสวะอย่างรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันไม่คุ้มกันเลยเพราะพวกเราเป็นพิมเสนเราไม่ใช่เกลือใช่ไม่ใช่ และถามว่าวันนี้เราจะปล่อยให้ประเทศเดินต่อไปยังไงครับ ประเทศเราเลือกตั้งมา ได้นายกรัฐมนตรี เป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศ ก็ดูท่าทางแล้ว ว่าเป็นคนสวยเป็นคนดีมีความรู้ แต่สุดท้ายแล้วกกต.นี่แหละครับพยายามที่จะแขวนแล้ววันนี้ก็ยังมีสสอีก100 กว่าคนที่ยังไม่ได้รับการรับรองเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้ว ไอ้คนพวกนี้เนี่ยกลัวว่าจะคุมเสถียรภาพของประเทศนี้ไม่ได้ หรือแม้แต่กระทั่งการประกาศรับรองก็ยังไม่ประกาศ กระทรวงการต่างประเทศก็จะเอากระทรวงยุติธรรมก็จะเอา กระทรวงการคลังก็จะเอากระทรวงกลาโหมก็จะเอาถ้ามึงจะเอาอย่างนี้จะมีเลือกตั้งไปทำไมวะไอ้บอด แน่จริงลาออกจากตำแหน่งแล้วลงสมัครรับเลือกตั้งดูซิประชาชนเขาจะเลือกกันบ้างไหม วันนี้มันแก้ผ้ากันล่อนจ้อนแหละครับ ว่าใครที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสั่งยิงสั่งฆ่าประชาชน ตราบใดที่พวกเราไม่ได้รับความยุติธรรมใครจะปองดองก็ปรองดองไปแต่ถ้าคนตายยังไม่ได้รับความยุติธรรมเราไม่ปองดองใช่ไม่ใช่พี่น้อง ตราบใดที่ประชาชนต้องล้มหายตายจากแล้วไม่ได้รับความยุติธรรมอย่าถามหาความสามัคคีจากใครเลยครับพ่อแม่พี่น้องเราไม่สามัคคีด้วย เพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณคณะสอช.จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้เราใจจดใจจ่อ ว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่ขึ้นมา จะช่วยแก้ปัญหาให้เราได้หรือไม่ แต่วันนี้สิ่งที่เรากำลังเดินนั้นเรากำลังจะเดินไปสู่สังคมใหม่ สังคมที่เป็นประชาธิปไตยที่ไร้นามสกุลไม่มีนามสกุลเหมือนอย่างทุกวันนี้ใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะอะไรล่ะครับ ที่ผ่านมาเราเคยบอกว่าประเทศของเราเป็นประชาธิปไตย แต่ประชาชนออกมาเรียกร้อง ตามหลักสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ถูกยิงถูกฆ่าประชาชนตาย91บาดเจ็บ 2,000 นักข่าวประเทศนี้ไม่พูดถึงคนตายพูดถึงแต่เรื่องตึกไฟไหม้แล้วถามว่าคนตายทำไมไม่พูด จำได้ไหมว่าที่นี่มีคนตาย ประชาชนถูกฆ่าตายที่ราชประสงค์ ที่นี่มีคนตาย ประชาชนถูกฆ่าตายที่ราชประสงค์ เทวดาฟ้าดินรับรู้บ้างหรือไม่ประชาชนถูกฆ่าตาย เทวดาฟ้าดินรับรู้หรือไม่ประชาชนตายที่ราชประสงค์ ยังจะเอาอะไรกันอีกล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากประชาชนจะถูกยิงถูกฆ่า ยังมีเพื่อนผมครับ เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาเป็นเยาวชนเหมือนกัน ถูกจับกุมคุมขังโดยไร้ซึ่งความยุติธรรมเนี่ยครับโชว์ตัวหน่อยสองคนคุณกฤษณะ กับน้องตุ๊ก เด็กนักศึกษา ติดคุกอยู่เรือนจำติดคุกปีหนึ่ง โดยที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ทหารจับข้อหาฝ่าฝืนพรก.มีการเอาน้ำมันราด มีการจะจุดไฟ เอาไปสน.ปทุมวัน ให้ตำรวจทำสำนวน ขึ้นศาลตอนเช้าศาลตัดสินโดยไม่ให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาได้แก้ต่างไม่ให้พบทนายแล้วถามว่าประเทศนี้จะมีกระบวนการยุติธรรมไว้ทำอะไรศาลไม่ต้องมีประชาชนไม่ยอมรับ พ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากฆ่าประชาชน จับประชาชน ยิงประชาชน แล้วถามว่าวันนี้ยังดูถูกและเหยียดหยามประชาชนบอกว่าคนเสื้อแดงเป็นผู้ก่อการร้ายคนเสื้อแดงคือคนที่สมควรตายผมบอกได้เลยครับไอ้คนที่สมควรตายอยู่ชั้น16โน้น ไม่ใช่ประชาชน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องออกมาเรียกร้อง ไม่ว่าคณะกรรมการสิทธิ์ไม่ว่ากกต.ไม่ว่าปปช.ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญไอ้พวกนี้เป็นไข่เหี้ยที่ออกมาจากเหี้ยคมช.ทั้งนั้น มาจากโครงสร้างระบอบอำมาตยาธิปไตย มาจากประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่13กับ19ไม่มีความชอบธรรมในการตัดสินเปลี่ยนแปลงมติและข้อตกลงของประชาชนในการเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นกกต.ออกไป ศาลรัฐธรรมนูญออกไป เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอยากจะให้พี่และน้องของผม ได้ลองเล่าถึงชีวิตและสถานการณ์ที่ถูกจับ ข้อหาฝ่าฝืนพรก.ว่าเขาได้รับความอยุติธรรมอย่างไร แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ในคุกอย่างไรที่ที่เดียวกันกับจตุพรอยู่นั่นแหละเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องครับเอาละครับเชิญเลยครับ ผมอยากจะขอถามหน่อย ว่าตอนที่ถูกจับเนี่ย ชื่ออะไรก่อนอ่ะชื่ออะไรครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมชื่อ นายกฤษณะทันชัยพงศ์นะครับครับผมกลุ่มนักศึกษานะครับ ที่ร่วมต่อสู้พ่อแม่พี่น้อง ต่อสู้เคียงข้างเพื่อประชาธิปไตยกับพวกเราทุกคน ครับเพื่อที่เราได้ประชาธิปไตยนี้อย่างสมบูรณ์แบบโดยที่เราต้องการที่ประชาธิปไตยนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงและปฏิวัติครับ
แล้วตอนที่ทหารจับกุมเนี่ย สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเขาทำอะไรกับเราบ้างครับ
ครับตอนนั้นนะครับสถานการณ์ตอนนั้นคือผมโดนจับวันที่ 16 พฤษภานะครับ 53 หลังจากที่ปราศัยบนเวทีใหญ่ที่ราชประสงค์เสร็จแล้วตอนช่วง 6 โมงเย็นหลังจากนั้นประมาณทุ่มหนึ่งก็ผมกับน้องๆเนี่ยก็จะกลับบ้านก็ได้เดินทางออกจากทางราชประสงค์ไปทาง ข้างสนามกีฬาศุภชลาศัยครับตรงข้ามลำคลองก็ได้โดนทหารนี่เขาสกัดจับ เขาจับพวกเราเนี่ยก็คือเขาจับพวกเราก็คือจับมัดมือไขว้หลังหน้าพิงกำแพงคุกเข่า ปืนจ่อหัวเลยครับแล้วก็ ทำการเรียกว่าทำร้ายร่างกายพวกเราว่าเขาต้องการข้อมูลว่า ในที่ชุมนุมเนี่ย มีคนเหลือเท่าไหร่แกนนำอยู่ตรงไหน มีใครกลุ่มไหนอยู่ตรงไหนหรือเปล่ามีอาวุธหรือเปล่า เราก็บอกไปตามความจริงว่าเรา บอกว่ามันไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะเรามาชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อเขาต้องการข้อมูลไงเพราะว่าผมโดนจับ16เขาต้องการสลายเราเพราะมีคำสั่งมาแล้วว่าต้องการสลายภายในไม่กี่วันนี้ ครับเขาก็พยายามที่จะบอกข้อมูลว่าถ้าพวกมึงไม่บอกนะมึงโดนแน่ บอกมันจะมีโหดมา ผมยืนยันนั่งยันนอนยันยืนยันเลยครับว่า คนชุดดำ ที่เหล่าของรัฐมหาพิสิทธิ์กล่าวหาคนเสื้อแดงเนี่ยผมบอกให้คือคนของพวกเขานี่เอง เพราะหลังจากนั้นนะ5 นาทีเท่านั้น มีทหาร ชุดนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีไอ้โหดมาจัดการมึงถ้ามึงไม่บอกข้อมูลอะไรพวกนี้นะเขาจะมาจัดการทำร้ายร่างกายพวกเราเนี่ย <coughs> หลังจากนั้นก็ประมาณ5 นาทีพวกชุดดำเนี่ยใส่ไอ้โม่งมาเลยครับลงจากรถกระบะมาเลย เข้ามาขู่ทำร้ายพวกผม เตะพวกผมทื่อพวกผมทุกอย่างเลยว่า
เห็นบอกว่ามีเอาน้ำมันราดด้วยใช่ไหม
ครับแล้วเขาเอาน้ำมันนี่ครับที่น้ำมันของพวกเขาเนี่ยเอามาล่าตัวผมแล้วจะจุดไฟเผาว่าถ้ามึงไม่บอกข้อมูลที่ว่านี้กูจะฆ่าพวกมึงเลย แล้วว่ามึงจะปากสว่างนะตายแน่ครับผมเนี่ย แล้วเขาหลุดมาเข้าหนึ่งผมเลยเข้าใจคำว่า ชายแดนภาคใต้ไม่จบเพราะอะไรเพราะเขาหลุดมาเลยว่าเขาก็ทำกับพวกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แบบนี้ครับ เรา ผมพูดเลยพวกทหารเผด็จการพวกนี้ มันเหี้ยมมากครับ ชุดดำพวกเขาเนี่ยปะปนกับพวกชุดเหล่าทหารใส่ไอ้โม่งเนี่ยบีบคอผมด้วยหายใจเกือบไม่ออก ครับแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่า เขาได้รับรายงานว่าจะมีนักข่าวมาเขาเลยบอกพวกเราว่าพวกมึงอย่าปากสว่างนะอย่าพูดอะไรมากนะถ้ามึงพูดอะไรไปแล้วหลังจากนักข่าวไปกูจะฆ่าพวกมึงแน่ เขาพูดอย่างนี้เลยครับวันนั้นที่ผมคิดว่าผมต้องตายแน่เลย 50-50% เนี่ยต้องตายแน่เลยครับ ก็ โหดร้ายมากครับหลังจากนั้นนักข่าวมาพวกเราก็นิ่งเงียบไม่ได้พูดอะไรกันครับหลังจากนั้นก็ นักข่าวก็พอเข้าใจเขาก็ไป หลังจากนั้นเขาก็บีบข้อมูลพวกเราอีกก็ทำการทรมานเราอยู่ที่เกิดเหตุครับตรงข้ามสนามกีฬาศุภชลาศัยครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ย ครับแล้ว
แล้ว ชีวิตที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยเข้าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ
ลองเล่าชีวิตที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยให้พี่น้องเราฟังดูครับ
ครับ หลังจากนั้นก็ นี่ผมเดี๋ยวมันข้ามไปขั้นตอนนะคือเดี๋ยวผมพูดว่าจริงๆแล้วผมโดนจับวันที่16คือวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาส่งฟ้องศาลเลย
ได้
ศาลแขวงปทุมวันนี่ครับ ศาลแขวงนี่ครับศาลเสียค่าปรับเนี่ย เขาสามารถตัดสิน ผมกับน้องๆเนี่ยนักศึกษาเนี่ยติดคุก1 ปีโดยไม่รอลงอาญาเลย คือตำรวจเนี่ยเขาทำสำนวนตามที่ทหารที่เขาต้องการเลยครับส่งผมไปที่ศาลแขวงปทุมวัน ส่งไปยังศาลยังไม่เปิดเลยครับ 8 โมงเช้า ขึ้นบัลลังก์เนี่ยตัดสินคดีทางศาลพยักหน้าทางตำรวจตำรวจพยักหน้าอัยการอัยการพยักหน้าตำรวจศาล ตัดสินคดีเลยโดยที่เราไม่ต้องไม่มีทนาย ไม่มีติดต่อญาติพี่น้องยึดโทรศัพท์มือถือพวกเรา ไม่ให้เราต่อสู้คดีไม่มีการสืบสวนคดีตัดสินพวกเราเลยครับ แค่ไม่ถึง2 นาทีนั้นติดคุก1 ปีโดยไม่รอลงอาญา ทั้งที่พวกผมไม่เคยทำผิดอะไรเขาหาว่าเป็นแค่พรกฉุกเฉินครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ส่งตัวไปที่พิเศษกรุงเทพเลยครับเมื่อตอนช่วงเย็น หลังจากที่ผมก็อยู่ในแดนของพิเศษกรุงเทพก็มันก็ขมขื่นนะครับมันอยู่ในคุกครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอกผม ก็คิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่า อีกไม่กี่วันนี้เขาต้องทำการปราบปรามพวกเราแน่เลยครับ ครับผม
แล้วชีวิตในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยความเป็นอยู่การกินอยู่การนอนเป็นยังไงฮะ
ผมก็พูดว่ามันก็ตามนักโทษนะครับการเป็นอยู่กินนอนข้างในนั้นผมพูดเรื่องเลยว่าไม่ได้เรื่องเลยครับ ก็อยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมากเพราะว่าที่ผมกินข้าวแต่ละมื้อผมก็นึกถึงเลยว่าเรากินเพื่ออยู่กินกันตายคือกินเมื่อไหร่ก็กลืนเมื่อนั้นนะครับเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าอยู่แบบอัตคัดมากครับเพราะว่ามันแออัดจริงๆครับเพราะว่าที่ผมอยู่นี่เนื้อที่น่าจะประมาณไร่กว่าๆเองแต่คนอยู่ ประมาณ 700-800 คนนะฮะห้องหนึ่งที่ผมนอนอยู่ในเรือนจำก็ต้องนอนกับพวกคดีนักโทษพวกคดีพวกอุกฉกรรจ์อะไรพวกนี้พวกคดีร้ายแรงอะไรพวกนี้เขาจับเราไปปะปนหมดทั้งที่ผมไม่ได้ทำความผิด ไม่ได้ไปทำทรัพย์สินเสียหายไม่ได้ไปฆ่าใครตายไม่ได้ไป ประทุษร้ายกับใครเลยแต่โดนแค่คดีพรกฉุกเฉินเขาจับพวกเราขังคุกนะครับพี่น้องครับนี่นะครับคือความยุติธรรม ของระบบการเมืองของระบบความยุติธรรมของศาลของประเทศไทย ที่พวกเขายังคุมสถานภาพกันอยู่ครับ
ครับแล้วอยากจะฝากบอกอะไรไปยังรัฐบาลชุดใหม่ไหมอยากจะทวงความยุติธรรมยังไง
ครับก็ผมยังไม่ลืมนะครับว่าเรามี พ่อแม่พี่น้องเรา91ศพเนี่ยที่โดนฆ่าตายเนี่ย จากการสลายการชุมนุมเนี่ยแล้วก็คนบาดเจ็บล้มบาดเจ็บเนี่ยอีก 2,000 กว่าคนแล้วก็โดนกุมขังจับกุมอีกเกือบพันกว่าคนเนี่ยก็คืออยากให้เรียกร้อง ว่า สืบหาความจริงว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ปฏิบัติการกระทำต่อเราเนี่ยมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่ากับคำสั่งของรัฐบาลเผด็จการชุดที่แล้วเนี่ย สั่งด้วยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณกฤษณะธัญชัยพงศ์นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ปรบมือให้กับน้องตุ๊กครับสองคนนี้ครับ คือคนที่เพิ่งออกมาจากเรือนจำ แล้วถูกดำเนินคดี จากรัฐบาลชุดนี้โดยที่ไม่ให้มีการชี้แจงในชั้นศาล พอถึงเวลาขึ้นศาลตัดสินให้จำคุก1 ปีโดยไม่รอลงอาญาและผมถามว่าอีนางอมรามึงอยู่ที่ไหน ประเทศมาเลเซียเขาสลายการชุมนุม บอกว่าเป็นการถดถอยทางประชาธิปไตยแต่ประเทศไทยสลายการชุมนุมมันมาบอกว่าชอบธรรมทางกฎหมายถามว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหนพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับยังเหลือน้องผมอีกคนหนึ่งนะครับก่อนที่ฝนจะตกสำหรับผมก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับวันที่24ครับขอบคุณมากครับ